ได้มาเที่ยวข้างนอกอากาศดีจังเลยค่ะเด็กๆ ดอกไม้ก็สวย เดี๋ยวคุณครูขอถ่ายรูปก่อนนะคะ เอ๊ะ เสียงอะไร อุ๊ย ฝนตกแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูขอหาที่หลบฝนก่อนนะคะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สาดซัดมาหนาวเย็นกะไล พวกเราอย่าออกไปไหน พวกเราอย่าออกไปไหน เปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเชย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  ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนเมื่อฝนตกค่ะ 1. เมื่อฝนตกหาที่หลบฝนไม่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ 2. ใช้อุปกรณ์กันฝน เช่น เสื้อกันฝน ร่มค่ะ ดอกไม้สวยจริงๆค่ะ ขอถ่ายรูปต่ออีกแป๊บนะคะ เอ๊ะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ คราวนี้คุณครูเตรียมร่มมาด้วยค่ะ คุณครูขอตัวไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ บ๊ายบาย